ขออนุญาตมาแนะนำสินค้าด้วยครับ อันนี้เป็นเคียวต่อด้ามอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ผลิตจากเหล็กแมงกานีสนะครับนำเข้าต่างประเทศนะครับ ผมตัวนี้ครับ เหล็กมีความคงทนแข็งแรงนะครับ คมนะครับตัวนี้ คมมากเลยตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้เพิ่นสิมีตัวล็อกมาให้นะครับเฮ็ดให้การใช้งานสะดวกสบายครับผม อันนี้เหมาะสำหรับงานการเกษตรนะครับผม บ่ว่าสิเป็นอัน ดาหญ้าถางหญ้านะครับ หรือตัดต้นไผ่ หรือใช้กับงานที่สูงๆนะครับ เช่น อัน ตัดก้านมะพร้าวหรือบอกว่าจะไปตัดต้นปาล์มจังซี่นะครับใบปาล์มจังซี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมสิสาธิต การใช้งานนะครับ การประกอบครับเฮาก็ หาไม้มาครับ อันนี้เป็นไม้ที่เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ เฮาก็สอดเข้าไปเลยตรงนี้ครับ แล้วก็หมุนให้แน่นเลยตรงนี้ครับ เพื่อสิมีเกลียวหางปลาครับหมุนง่ายครับ เกลียวหางปลา หมุนให้แน่นๆ หมุนให้แน่นแล้วเราก็ ไปใช้งานได้เลยครับผมเดี๋ยวผมสิไปลอง ตัด รีวิวให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับผม โอเคครับ ไปแล้ว นะครับ จะเป็นแบบนี้ มื้อนี้ฝนก็ตกแน่นะครับ พายุเข้าครับผม เดี๋ยวสิลองสาธิตให้พี่น้องเบิ่งตัดต้นกล้วยนั่นก่อนนะครับที่แรกครับ คมครับผมตัวนี้คม ลองต้นไม้ต้นนี้นะครับ เขาง่ายๆเลยครับผม ความคมบ่บินเลยครับ แข็งแรงแน่นอนตัวนี้รับประกันครับ ต่อไปสิลอง ฟัน ต้นไผ่ให้เบิ่งครับผม ขนาด ตัวนี้แหละ น้ำสั่น2 บาทเท่านั้น